เขาแบบว่าทำเลย
รู้25ออกข้างบนข้างล่างงวดหน้าเต็มเลย
ดีมากนะพี่เขาทำ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
คือมันต้องนั่งเงียบเราจะจบติวจะตบในอร่อย
อ่าฮะ
มันต้องนั่งเงียบแล้วฟังแดกว่ากันรู้
อร่อยไหม อร่อยบอกให้แม่ตักให้
สึกว่ากินได้รู้สึกได้อะว่ารสชาติแบบใครทำอ่ะ
อ่ะอันนี้นี่แม่เอามาให้แล้ว
คือว่า ว่า ร้อนตัวนะ
กินกิน คนใส่กับข้าวมันเค็มคนหน่อย
เพราะว่าร้อนตัวคืออะไรเขาอ่ะ
เออชิโกโนล่า
ผมว่าร้อนตัวคือ
เซมาลูเต
วันดีเนี่ยมันฟอร์มเดิมอ้าว แล้วผมเกี่ยวอะไรด้วย แม่ว่าทำผมขึ้นจังโอ้โห เหมือนอ้ำเนี่ยคือว่าพาผมเหม่อ
การ
ขึ้นในเนี้ย
เราเข้าไปดูที่สวนเป็นไงบ้าง
มันเกี่ยวกับมอนเลยนะเนี่ย อ้ำพัฒนาเล่นหนังละครนี่บ้านี่หว่า
เราหยิบอยู่เราหยิบ
ขึ้นมอนอย่างนี้เลย
อะไรขึ้น
ดูเขาก็ที่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ไม่
พญานาคคือหัวงูเห่า
นะจ๊ะ
พญานาคไม่ต้องพูดแล้วครับได้เข้าใจผมว่า ถ้าผมร้องเพลงนะเบิร์ดเดี๋ยวพาลบกันตายห่าเลย
ใจครับ
เอากินข้าวกินข้าว
ผมไม่ได้บ้านะว่าผมแดกเข้าไปตายแล้ว
กินข้าวเร็ว
ตายห่าเมียเด็กพาแป๊กจริงไอ้เนี่ย แปลกหน้าแปลกสิ่งยังไม่ได้เลยผมอ่ะ อาเขาจบด้านจิตวิทยามาผมไม่รู้เลย
กินข้าวเลย
เปียช่วยด้วย
จะได้มีแรงคุยต่อไปเนอะ
คือเขาทำเสียงแหลมง่ายอย่างนี้เดี๋ยวถึงจะรู้ผมสัมภาษณ์
ไม่แจ้งเตือน เอานี่นี่นี่
คือเขารู้ว่า
กินเลยกิน
ไม่ น่าเชื่อผมนะว่าย่าเอง
ย่าก็รู้ย่าอยากให้เองกิน
ย่าไม่ต้องตื่นเต้นมากหรอกย่าต้องคุมอารมณ์ย่าก่อนนะ ย่าเข้าใจผมพูดไหมย่า ย่าไม่ต้องกินมะละกอนะ ผมบอกผมขอเลือกยืนให้มันยืนหนักได้มั้งอะ แล้วแบบว่า
ให้มากินข้าวมาทะเลาะกับแม่เขาแหละ
ผมไม่ได้ทะเลาะหรอกผมทะเลาะกับแม่ไม่ได้
ลูกนี้อะ เอามาฝั่งนี้เลย
เดี๋ยวมันจะติด อันนี้ผม
ให้มากินข้าวเขาทะเลาะกับแม่เขาแหละ
น่าเชื่อผมนะว่า ดูมะละกอกันมาแล้วร้านผมก็ไม่ค่อยได้แหละ
เอานั่งลง นั่งลงกินข้าวดีๆ
อยู่ข้างป่า ย่าผมไม่ได้ว่าอะไรย่านะ
เอานั่งลงดีๆ
มันจะต้องมาตามที่ผม เรื่องคุยวิเศษเนี่ย ผมอะ
สงกรานต์สนุกไหมฮะ
เชื่อองค์พุทธเจ้า
ไม่ได้เล่นนะ
ว่าถึงก็มาให้เรา ผมขอย่ามาผมจะนั่งดูว่าใคร
อ่ะ เดี๋ยวมานั่งกินเป็นเพื่อนนะ
ถ้าเราพูดกันเราจะไม่ต้องพูดอะไรมาก ผมชิมดูว่าย่าทำอะไร แต่ถามดูว่าแจ็คดู ดูตา แล้วดู ภรรยาเรื่องอะไร แล้วผมลงหน้า ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษไปย่าฟังไม่รู้เรื่อง นะ ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษ
เก็บฝีเหรอ
ย่าฟังไม่รู้เรื่องนะ
เอก
บีบไปหมดแล้ว
เก็บฝีเหรอ
คือว่าไม่ต้องเจ็บปีเนี่ยผมบอกว่าเขาชิม ถามผู้หญิงเขาจะรู้ว่าชิมต้องเงียบ
ไม่เห็นเอกคุงนะสงกรานต์สนุกไหมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
แต่ผมก็เข้าใจนะผมก็เจอคนละเรื่องเดียวกันนะ พี่ก็ลองดู
ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะไม่ค่อยเห็นธรรมทานคิดถึง
ผมเจอเนี่ยลุมทุกทิศทางสามเนี่ย
อ่าฮะ
คือเปิดให้หลังลุมทุกทิศทางเลยโจรใต้มันยิง
ช้อนไปไหนอ่ะ
กินได้เลยช้อนเนี่ยเดี๋ยวกินแบบย่าได้
อ่าฮะ
แต่ไม่พูดกันนะย่าเวลากินข้าว
ขอไหม
ถ้ามันทิ่มมันทิ่มตั้งแต่ลูกนี้นะ มันก็ไม่มีใครแก้หรอก ถ้ามันทิ่มเท่านี้ แล้วย่าจะรู้ว่า คือว่า ย่า
เอกได้อะไรกินข้าวบอก FC ดิมีอะไรบ้าง
กินกับชะอมเนี่ยว่าถามว่าใครทอดแต่ไม่รู้เลย
อร่อยไหม
อร่อยดิเราทหารเรือเรานานไม่เราเข้าใจนะ
เข้าใจอยู่
แล้วดูนิ้วชี้โอ้โหผมไม่พูดอะไรได้แล้วว่า ยังไงผมกลับเนี่ยว่าถูกต้อง
อือฮึ
ถ้าเดินหมดสลับฟันปลาเลยเพราะถ้าผมบอกว่าในทหารเขาต้องเป็นคนนะ
ใช่
แล้วผมเดินผมว่าจะร้องเพลงนะ
ยศอะไรแล้วยศอะไรแล้วเราเป็นนาวิกยศอะไรแล้ว
เวลาเรา ผมพูดยศแล้ว
ฮะ
ได้ยศยศหนึ่ง ผมพูดยศเราก็ว่า เอาเนี่ยมาดูได้ดูเสร็จแล้ว ญาติเขาคนนั้นเขาสอนบอกว่าบ้านผมยังอยู่เลย เยี่ยมบ้านอยู่ก็โอเคน้ำพุ่งเที่ย น้ำเข้าตาเขาเนี่ยไปอยู่เนี่ย
อือฮึ
ถ้าไอพอดเขาพี่ต้องเข้าใจนะเนี่ย ย่าเขาจะ เดี๋ยวผมพลาด
กินข้าวด้วยกินข้าวด้วย
ผมพูดสมองนี้เลย แล้วผมต้องพลาด เพราะว่าผมบอกตาเลยย่าเข้าใจ ว่ามีกระลอง ย่าเข้าใจไหม คือผม เป็นนะว่าถ้าผมจะเป็นโรคจิตเกลียดที่เรือ เกลียด เกลียด กระเทย โรคจิตเกลียดกระเทยนะ จะเป็นโรคจิตนั้นก็ได้นะเพราะว่าผมเกลียด เข้าใจไหม คือแฮปแดกอะ อะไรวะ เดี๋ยวโดน ไม่มีแล้ว ผมไม่ได้ รอพอรักษาการรู้
เอาปลาเด้ง
อยากเขา ดูหน้าด้วยว่ากินมาแล้ว
เอาปลาร้าทอดอีกไหม
ว่าผมไม่ได้ทำหรอกผมก็รู้ ตำรวจเวลาตอนหลังผมก็เวลาเมา กินเลยเนี่ยมันไม่อิ่มดูเลยเพราะว่ามันทำ อะไร
เรากินให้อิ่มที่
ทำงานแววตาไม่อยากไปเห็น พลังจิตแรงนะ
ไปว่าเขา
ไม่ พลังจิตแต่ว่า
อ๋อพลังจิตแรงกล้า
เห็นแล้วปวดหัว เพราะนางบี้สีเขาไม่เข้าใจหรอกตรงเนี้ย ถ้าผมนั่งท่านี้ได้เก๋ากว่าเนี่ย แล้วผมจะนิ่งได้แต่มันจะมาตอนที่ผมพลาด แล้วป๊อปปี้จะเข้าใจว่าตัวเฮี้ยนี่แหละ แรงมาก น้อยแรง ว่าเอาเสื้อเมียผมไม่ใส่เขาก็แรงว่า
โอ้
มันใส่ของมันเองอ่ะ กางเกงด้วยมันแรงนี่แรงอย่างเงี้ย คือผมเกลียดมันเลยดีกว่ากระเทยนะ เคยเข้าไอ้เหี้ย รู้ว่าเสื้อผ้าเนี่ย อาจจะซ้ำกับเสื้อผ้าเมียพี่ด้วยพี่ดูมันใส่
เขาพูดคนเดียว
ดูคนเดียวเชื่อเลย
ตักได้เลย
แล้วผมพูดคนเดียวแต่ต้องว่าต้องเชื่อเลยว่า กูไม่พูดคนเดียวหรอกกูพูดกับมึงเนี่ย เมื่อวานผมพูดกับผม ถึงเวลาเก่าอย่างนี้ก็ยังมันไม่ดีไม่ได้เชื่อไหม ผมยกที่นอนซาติน จนเมียผมนี่จะบ้าว่าไอ้เหี้ยนี่ อีพี่หมาตัวเมีย ซึ่งผมกับนักรบมันเป็นพ่อลูกกัน แล้วผมก็ต้องดีกว่าดิ ความบ้าของบ้าเด็กให้ก็ดีนะ ถ้าบ้านโดนไปแล้วเชื่อไหม ผมมา คุณ หัวข้ามมาสร้างนี้ ผมไม่คุยเกี่ยวกัน ตอนนี้เขา มีลูกแต่เราผมมาขายบ้านผมอะไร
อืมกินข้าวด้วย
เดี๋ยวว่านี่มันเครียดมาก แล้วต้องอยู่แบบนี้นะพอพี่เขาจะเข้าใจว่า
กินข้าวกินข้าว
อันนี้เครื่องพี่น้องว่าผมก็นั่งไม่ให้ผมสบายใจเลย นั่งไปตรงนี้ผมหันไปนี้สบายใจ
อ่ะหามแล้วนี้อ่ะ
แล้วว่าเหมือนกับว่า ไม่ว่าเอาว่ามันเดือดถึง10 นาทีนะวันนี้อย่างนี้ว่า
ยังไม่ถึงเลยแค่6 นาทีเองเนี่ย
เนี่ยพอเวลาผมอารมณ์ดีแล้วมันจะเป็นอย่างนี้พี่
อืม กินข้าวด้วยกินข้าวเยอะๆจะได้ไปเล่น
ไม่ จะกินไม่ได้จริงๆอิ่มแล้วอ่ะ
อีก5 คำ อีก5 คำพอ
ไม่เอานี้ว่าไอ้จริงน่าสงสารนะว่าตายห่าแล้วถ้าผมใส่ขายาวมาดีกว่านี่แหละ
ไม่ทำแล้ว
เพื่อใส่ขายาวมาดีกว่า แล้วผมว่า
เดี๋ยวไปใส่ให้เดี๋ยวไปเอาให้
ผมเป็นโจทย์สังคมได้นะ
อ่าฮะ
ไม่มีใครแอบถ่ายไม่มีใครทำอะไรพี่หรอก
ใช่
พี่ต้องเชื่อเลยว่า
อ่ะนี่คุยกับ FC หน่อยงั้นอ่ะ
ผมคุยกับสี่จอดีกว่านี่
อา
หมาสี่ตาดีก่ว่า
นี่ เป็นไง
น่ะ ก็บอกว่าตามนั้นน่ะเราก็รู้กันอยู่แล้ว
มาคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อย
สด
เขาบอกสวัสดีเอกคุง
ผมมินมาคุยด้วยคนนนท์น่ะว่าอยากให้ผมต้องต้อนตัวนี้เลย ผมแดกข้าวผมจะตายได้แค่นี้
หลวงเอกมีคนบอกว่าหลวงเอกเนี่ย
ผมรู้นะว่าคือ ถ้าว่าหยามผมขนาดนี้แล้วผมต้องผิดใจ กับเมียได้อะผมพูดตรงๆเลยว่า ผมพบแล้วว่าหนึ่งตรง
ไปไหนแล้ว
ไม่ผมจะรักพรรคพวก
นั่งคุยกับพี่ FC ก่อน
แล้วผมถามว่าปวดฟันเนี่ย
อ่ะปวดถ้างั้นก็ต้องกินข้าว
นั่นแหละดูแล้วว่า ผมกินไม่ลงแล้วพี่
จะดีอย่างเดียวเลย
มันอุดฟันผมไปแล้วพี่เชื่อผมดิ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
แล้วเราค่อยว่ากันหน้าเขาไม่ว่าหรอก
กินข้าวให้หมด
ไม่
เดี๋ยวนี้
พี่เชื่อนะ
หมู
เดี๋ยวกันเอาตายห่าแล้ว ป๊อปปี้รู้ว่า
พี่แซกมาแล้วพี่แซกหมู
เนี่ยไม่ใช่เมียผมเนี่ย
เอกไม่ยอมกินข้าว
กินข้าวก็ได้วะกินมะละกอแล้ว
เอาแล้ว
ขึ้นหายอะไรเหี้ย
มาแล้ว
แล้วว่า
มาเที่ยวคอนมั่ง
จะระวังนะผมมาพูดไม่เชื่อแล้วผมมาตายห่างแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เลย
นะฮะ สวัสดีด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เขาวัดกันที่อะไร ทั้งหมดที่มันที่แตกเนี่ย
มากินข้าวมากินข้าวให้หมด
ไม่ได้
มากินข้าวให้หมดเลย
คือพี่นะ
เร็ว
กินไม่หมดหรอก กินไม่หมดเพราะว่า
กินไม่หมดแค่ครึ่งจานก็พอ
เจ้าเข้าใจของผมว่า
เร็วนั่งกิน
ไม่คือพี่จ๊ะเขาไม่ว่าอะไรผมหรอกเพราะพี่เกลียดผมอะ
ไม่เกลียด
ถ้าไม่เกลียดอะผมเห็นหน้าแล้วอะ
หน้าใครอะ
หน้าที่ไม่ใช่เมียผมอะ
ฮะ
หน้าที่ไม่ใช่เมียผมอะ
อ๋อ
หน้าที่เคยเท่า
หน้ากระเทยเท่าเฉย
คนละกันรู้เว้ย เชื่อดิ เชื่อผมนี่ ป๊อปปี้ก็รู้นะ
เด็กไม่ยอมกินข้าว
คือว่าไม่สบายเป็นเอด เชื่อนะเดี๋ยวตักผิดพลาดเลยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าอ่านไม่ออกผมสายตาไม่ดี
ขอบคุณพี่น้ำหนึ่งด้วยนะฮะ
นะ ผมตาไม่ดีจริงท่านดูดิจะดูดิ
ไปทิ้งอย่าไปทิ้งเล่นอย่าไปเล่น
เราต้องรักษาชีวิตกันบ้างเถอะว่า คือขอขยี้ฝีก่อนนะเป็นพยาบาลเมียผมเอง
อือฮึ
ขอขยี้ฝีก่อนนะ
รู้เรื่อง
ขอให้ชื่อฝีเลยนะถ้าไม่งั้นกูเลิกเลยนะ เพราะว่ากูพบไปแล้วว่าอายุผมกว่า
ไปไหนเก้า
ขอขยี้ฝีก่อนได้ไหม
ไปขยี้ฝีที่ไหน
คือกิเลนพอเชิงทีเนี่ยผมขอเป่าฝีได้ไหม
ได้เอาปลาคุยปลาคุย
ผมเนี่ย ถ้าผมบอกว่า
เด็กไม่ยอมกินข้าวครับ
ฝีผมให้หนึ่ง
<coughs> นี่
ขอ
ได้ชะอม
ผมนี่ก็ถึงกับต่อยผู้หญิงนั่นแหละ
ไอ้ชะอม แต่ไม่ยอมกินข้าวนะฮะ รถไข่อยู่ทางนู้นเนาะ ก็ โอเคเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันไล่หน้าแล้วกันนะครับ เด็กไม่ยอมกินข้าวแล้วดื้อแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันไล่หน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วกันเนาะ บ๊ายบายสวัสดีครับผม
บอกว่า มี
<coughs>